สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะคะ วันนี้จะมาเมาส์เรื่อง วันนี้ไลฟ์นอกสถานที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าลูกสาวจะมากินโปรตีนด้วยนะคะ วันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่านะคะ ใครเคยกลัวการขายออนไลน์แบบปุ้ยบ้างนะคะ ปุ้ยเคยกลัวว่าปุ้ยจะขายได้ไหม ปุ้ยจะขายได้ไหมแล้วจะขายดีไหม แล้วเราจะรวยเหมือนคนอื่นไหม เคยกลัวค่ะ เคยกลัวมาเดือนหนึ่ง เคยกลัวมา1เดือน สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ เคยกลัวมา1เดือน แล้วคนเนี้ยที่มาดูปุ้ยเนี่ย พี่ฝนเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ปุ้ยได้ก้าวความกลัวนี้ขึ้นมา ก้าวข้ามความกลัวเนี้ยออกมา เพื่ออะไร เพื่อที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองว่า เฮ้ย ฉันก็เก่งนะ ฉันก็มีดีนะ ฉัน <laughs> สุดยอด เพราะบ้านหนูไม่ได้เป็นแม่ค้า <laughs> แล้วปุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนเคยคิดแบบปุ้ยว่าจะขายได้หรอ จริงหรอ ขายดีหรอ มันจะขายดีเหมือนคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ปุ้ยเคยคิดแบบนี้1เดือน 1เดือนเท่านั้น แล้วปุ้ยก็ก้าวความคิดนี้ด้วยพี่ฝนเลยค่ะ พี่ฝนเป็นคนทำให้ปุ้ยก้าวความคิดนี้ออกมา ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณพี่ฝนในวันนั้น ขอบคุณที่ตัวเองกล้าลงทุนในวันนั้น ทุกคนจะคิดว่าการลงทุนคือความเสี่ยงใช่ไหม ใช่ค่ะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือความเสี่ยง คือการลงทุน อยากสวยใช่ไหม ลงทุนซื้อ แล้วคนที่โสด อยากสวยเพื่ออะไร อยากสวยเพื่อให้แฟนมาขอเราแต่งงานจริงไหม อันเนี้ยแล้วทำไมเราไม่เอาความสวยนั้นอะมาต่อยอด ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวยครบจบที่แบรนด์โบตาพีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขนลุก วันนี้ต้องแบบเป็นวันมหาปังแห่งประวัติศาสตร์แน่เลย มีแต่คนอวยพรว่าสวยรวยมากอะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากที่วันนั้นได้ลงทุนกาแฟ 20 กล่อง โปรตีน 20 ซอง ตัดสินใจลงทุนวันนั้นเลย ขอบคุณวันนั้นจนมีวันนี้ วันนี้ปุ้ยสามารถมีสต็อกทุกอย่าง สต็อกคอลลาเจน สต็อกโกซี <laughs> เลิศใช่ค่ะ หนูสวยรวยครบจบนะคะ สามีแห่งชาติ ลูกดี สามีดี อวยตัวเอง ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยอวยตัวเอง ไม่ค่อยอวด พี่ฝนบอกว่าปุ้ยเป็นคนที่ไม่อวด แต่จริงๆแล้วมันต้องอวด ไม่ใช่อวดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นนะ ไม่ได้อวดเพื่อข่มนะ แต่อวดเพื่อที่ว่า เฮ้ย เราเจอโปรตีนอะ เราทำให้ปุ้ยสวยขึ้น ทำให้สามีรัก สามีหลงมากขึ้น ลูกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราอยู่บ้านเราเป็นแม่บ้านเราไม่จำเป็นต้องโทรมนะเราต้องสวยเพื่ออะไรเพื่อให้ คนในบ้านเป็นสิ่งสวยงามในบ้านน่ะ เดินไปก็แบบเฮ้ยน่ามองอะไรอย่างเงี้ยเดินไปก็แบบคนรอบบ้านก็แบบเฮ้ยปุ้ยน่ามองจังเลยปุ้ยสวยจังเลยทำไมผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยแล้วแบบหุ่นดีผิวสวยสะกดทุกสายตาที่หันมามองเรา ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ปุ้ยมาเจอโบต้าพีนะมีความมั่นใจขึ้น ขอบคุณแบรนด์โบต้าพีขอบคุณพี่ฝนขอบคุณทุกคนรอบข้างขอบคุณสามีที่ยกของยกกล่องขอบคุณสามีที่พาไปส่ง พาไปซื้อกล่องพาไปส่งพาแบบไปเอาของบ้านพี่ฝนอะไรเงี้ยต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกที่วันนี้จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการกินโปรตีน <laughs> ไปหยิบน้ำมาเดี๋ยวเราจะมาโชว์พรีเซนเตอร์แห่งชาติอ๋อไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์แห่งเดือนตุลาคม
ผีเซนเตอร์
รักค่ะรักพี่ฝนแล้วก็คือตั้งใจไว้เลยที่คุยกันเมื่อคืนตั้งใจกันไว้ที่คุยกันเมื่อคืนพี่ฝนหนูไม่ลืมแล้วก็หนูตั้งใจจะให้ ทั้งพี่ฝนและพี่พรนะคะห้ามปฏิเสธนะคะถ้าปฏิเสธเลิกคบค่ะ นะคะอันนี้คือ1แคปซูลที่จะให้พรีเซนเตอร์นะคะ <laughs> ให้พรีเซนเตอร์นะคะกินก่อนคุณแม่ แทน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 ลืมเปิดซาวใช้ปากเป็นซาวแทนแล้วกัน ทานได้นะคะแต่ทานวันเว้นวันนะคะถ้าทานทุกวันแล้วเธอจะโตเกิน8 ขวดนะคะน้องวันนี้หวยออกเลย <laughs> ปุ้ยไม่เล่นหวยปุ้ยไม่เล่นหวยปุ้ยก็ไม่รู้หรอกหวยออกเลย
แต่บอกไปคนอื่นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแทนแม่
เอาดีสิคะเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นคนที่แบบถูกมาที่หนึ่งเขาจะมีความสุขมากไม่เป็นไรค่ะเราคือผู้ให้ นะคะ เราคือผู้ให้ นี่กินเอนโอ้ย6 เอนไซม์6ทุกคนค่ะ
ว้าย
จะได้ เชื้อโรคไม่เห็น <laughs>
นิดเดียว
เสียดายนะคะใช่
เชื้อโรคนึกว่าแป้ง
จริงๆแล้วต้องขอบคุณ ขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณทุกอย่างที่ปุ้ยได้พบเจอทุกขอบคุณทำให้ชีวิตที่ปุ้ยที่ดีขึ้น
แม่โทรศัพท์หนู
อย่างสมมติว่าเราจะทำธุรกิจอะไรอย่างหนึ่งมันคือความเสี่ยงใช่ไหม
แม่โทรศัพท์หนู
ต้องถามปะ ต้องถามปะ อยู่ที่ปะปะไม่รู้อยู่ที่ตรงที่นอนปะปะไม่รู้ ทุกคนค่ะอย่างสมมติว่าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งคือการลงทุนทุกอย่างคือการลงทุนหมดเลยไม่ว่าวันนี้คุณอยากขายน้ำซึ่งตอนนี้ร้านขายน้ำเยอะมากใช่ไหมร้านขายน้ำเยอะมากคุณก็ต้องลงทุนใช่ไหมคะลงทุนทำอะไรก่อนลงทุนศึกษาการตลาดก่อนลงทุน ดู location ลงทุนว่า ฉันต้องไปขายตรงไหนดีต้องไป survey ต้องขายที่ไหนดีต้องถ้าขายหมู่บ้านล่ะเราก็ได้แค่เฉพาะคนในหมู่บ้านใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีบริการอะไรที่ขายมากกว่าคนซื้อไหมออนไลน์ไหมบริการส่งถึงบ้านไหมแล้วทุกคนจะเข้าถึงเรายังไงอะไรเงี้ยคือมีการ survey ทุกคนแต่โบต้าพีเรามีหน้าที่นำเสนอหุ่นนำเสนอความสำเร็จนำเสนอความสวยความมั่นใจเพราะว่าการตลาด ท่านประธานวางไว้หมดแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากพี่กินโบต้าพีเปล่า กินกาแฟเปล่าโอเคลูกชายวันนี้อารมณ์ไม่อยากกินนะคะจริงๆทุกคนง่ายมากนะคะจริงๆโบต้าพีของปุ้ยง่ายมากๆเข้ามาคุยเข้ามาซื้อไปกินกินเสร็จ <coughs> สวยอ่ะเอาความสวยไปต่อยอดเอาความสวยไปต่อเงินจริงไหมคะนะคะทุกคนแต่ถ้าเราจะขายกาแฟขายอาหารตามสั่ง หนึ่งในนั้นก็ต้องมีการ บริการส่งถึงบ้านจริงไหมคือตอนนี้ออนไลน์ทั้งนั้นเลยในยุคอะไรยุค 2000 อะไรทุกคนพี่ เดือนนี้เดือนอะไรเอ้ยยุคอะไร2011 2021ใช่ไหมยุค2021เป็นอะไรที่ออนไลน์เต็มตัว ลูกเล็กเด็กแดงตอนนี้รู้จักออนไลน์หมดรู้จักบางคนเห็นเด็กบางคนไหมโอ้ยส่งเก็บปลายทางเองจริงไหมคะเดี๋ยวนี้เขาแบบโซเชียลแบบใช่ไหมทุกคนเข้าถึงพ่อแม่ปุ้ยก็เข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ อย่างแม่พี่ฝนอายุเท่าไหร่อ่ะแม่พี่ฝนอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคุณยายละออ่ะยังสั่งออนไลน์เลยยังสั่งต้นไม้เลยเก็บเงินปลายทางด้วยเนี่ยพี่หญิงอันเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะรวยๆนะวันนี้ได้ลูกทีมเยอะๆเลยนะคะแล้วก็โปรแตกรัวๆนะคะพี่หญิงขา ขอบคุณมากที่เข้ามาดูน้อง จริงๆแล้วทุกคนจะมองว่าเฮ้ยยุคนี้ยุคโควิดอ่ะ ทำไมโบต้าพีมันสวนกระแสจังวะ จริงปะ ทำไมสวนกระแสจังทำไมเป็นการขายออนไลน์ที่แบบว่าสุดยอดมากคนนั้นก็ปังคนนี้ก็ปังคนที่ไม่ปังคือใครรู้ไหมไม่ต้องโทษแบรนด์นะไม่ต้องโทษสินค้านะคนที่ไม่ปังคือคนที่ไม่หาฐานข้อมูลไม่ดูแลเรื่องสินค้าว่าอยู่กับ คนกลุ่มไหน เราต้องเรียนรู้เราต้องผันตัวเองขอบคุณค่ะพี่หญิงอันเราต้องผันตัวเองให้เป็นเจ้าของธุรกิจ ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเราจ่ายตังค์เขาไปแล้วปุ้ยจ่ายตังค์พี่ฝนไปแล้วอันนี้ก็เป็นของปุ้ยแล้วปุ้ยจะมาทำยังไงให้อันเนี้ยขายดีเพราะว่าอะไรเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของเขาแล้วไงเราเป็นเจ้าของเขาแล้วไง อันนี้แหละจริงๆที่จะทำให้เราขายดี ง่ายมากคุณขาง่ายมากเราแค่เปลี่ยนความคิดว่าเราไม่ใช่ตัวแทน เราไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์แต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจ เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงให้เราขายดีคิดแค่นี้เองนะคะแล้วแบรนด์นี้เขาช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องสุขภาพช่วยเรื่องความงามช่วยเรื่องของนะคะหุ่นดีเนี่ยแหละค่ะ แล้วอาชีพเราอะหน้าที่เราคือทำอะไรออกมาแนะนำความรู้ออกมาออกกำลังกายแค่นี้เองง่ายมากไม่ได้เหนือบากกว่าแรงไม่ได้ต้องแบบโหเรามีโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมเรามีโทรศัพท์แล้วใช่ไหมเติมเน็ตอยู่แล้วใช่ไหมนี่ไง แบ่งเวลาจากที่เราอะ แบ่งเวลาที่เราอะไปดู ซีรีส์เกาหลีปุ้ยตอนนี้ปุ้ยติดไอ้นี่อะไรนะ Wonder Woman เลยน่ะที่เป็นลูกสะใภ้ที่เป็น นะคะถือหุ้นใหญ่สุด แล้วทีเนี้ยถามว่าติดแล้วปุ้ยได้อะไรจากซีรีส์ไม่ได้ค่ะปวดหัวปวดตาเพราะว่าใช้สายตา เปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะให้ตัวเอง มาดูกลุ่มลูกค้าว่าฉันควรตัวปุ้ยเนี่ยควรไปอยู่กับลูกค้ากลุ่มไหน แล้วลูกค้าของปุ้ยส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ ไม่ออกกำลังกาย <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า หุ่นปุ้ยเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายแต่เมื่อคืนปุ้ยเล่นโยคะเมื่อคืนไม่ได้เล่นโยคะเมื่อคืนเป็นเมนเมื่อคืนเมนมาตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่นโยคะแล้วพอเมนมาใช่ไหมเราก็เลยไม่เล่นคือนอนเลยอะไรเงี้ย 4 ทุ่ม เนี่ย แล้วถามว่าปวดท้องไหมวันนี้ไม่ปวดจ้ะเพราะอะไรเพราะเรามีโปรตีนช่วยนี่ไง แล้วใครเคยเป็นมั่ง เมนจะมาเนี่ยโคตรละจะปวดท้องเลยเหมือนหลังจะขาดหน้าขาแบบไม่อยากเดินอยากนอนไม่อยากไปทำงานแต่วันนี้ลุกได้มีความสุขมากสบายบือไม่ปวดท้องไม่ปวดขาไม่ปวดหลังไม่อะไรเลย เป็นแบบชีวิตธรรมดามากท้องก็ไม่บวมมาก เพราะว่าอะไร นี่ไงตัวเนี้ยเขาไปช่วย นะคะจริงๆการปวดท้องทรมานมากไม่เคยใครไม่ใช่ผู้หญิงไม่รู้เลยว่ามันทรมานขนาดไหนทุกคนค่ะ ยุคนี้อะไรก็รวดเร็วจริงไหมเนี่ยไป MUT แล้วทุกคนไป MUT แล้ว เนี่ย แล้วแม่ค่ะตอนนั้นที่ปุ้ยฟังท่านประธานด้าได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็บอกว่ามีหลายแบรนด์มากๆยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะไปเป็น ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ MUT คือ Miss Universe ใช่ไหมแต่คุณปุ้ยนะคะคุณปุ้ย เขาได้ เลือกโบต้าพี เพราะว่าอะไรเขาดูจากอะไรเขาดูจากคุณปุ้ยเนี่ยจะดูว่าประธานก็คือเป็นประธานจริงๆประธาน ก็คือคนที่ทำจริงดูแลการตลาด สนับสนุนคือให้อ่ะคือเนี้ยเป็นผู้ให้ของสังคมจริงๆให้คนจริงๆคือปุ้ยเคยเจอแบรนด์ ปุ้ยเคยเจอแบบ ท่านประธานบางคนที่เขาแบบว่าเป็นท่านประธานที่ออกเงินตั้งบริษัทแต่ว่า ไม่ได้ลงมาทำไม่ได้แบบมาลงมือทำเองอะไรเงี้ย ก็จ้างคนนู้นคนนี้ทำให้แบรนด์ตัวเองแบบว่ามีรายได้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่โบต้าพีคู่ควรกับ MUT มากๆเพราะอะไรเพราะท่านประธานปุ๋ยและท่านประธานดาไม่เคยหยุดการทำงานเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ถามว่าท่านจะไม่ทำก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมแต่ท่านทำเพราะอะไรเพราะท่านรักท่านแบบจิตวิญญาณของท่านคืออยู่ในนี้แล้วก็ส่งต่อมาให้พวกเรา แล้วความรู้สึกนั้นก็มาถึงเรามาถึงปุ้ยปุ้ยก็จะเป็นอีก หนึ่งคนในที่อยากจะส่งต่อเรื่องสุขภาพเรื่องการงานเรื่องการเงินให้ทุกคน เรื่องหุ่น จริงๆคนผอมแต่หุ่นย้วยเหมือนปุ้ยจริงค่ะขอบคุณมากค่ะจียอน ปุ้ยเป็นคนที่ผอมแล้วหุ่นย้วย ไม่กระชับแล้วเวลาไม่กระชับใส่เสื้อผ้ามันก็จะย้วยมันก็จะเป็นแบบปิ้นออกใช่ไหมคะ ปุ้ยเป็นไง ปุ้ยเป็นไงปุ้ยก็เลยต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยดีๆดีมากๆสำหรับปุ้ยเลย พอดีสำหรับปุ้ยปุ้ยก็อยากแนะนำอยากนำเสนอเหมือนเธอเข้าใจปะเธอเข้าใจปะเวลาเราไปเจอร้านอาหารแบบเฮ้ยแกเฮ้ยพี่ฝนหนูไปกินข้าวร้านเนี้ยโคตรอร่อยเลยอะ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกนี้แต่ทีเนี้ยมันมาในภาพของเรานำเสนอ ให้เพื่อนในเฟซให้เพื่อนใน TikTok ให้เพื่อนใน YouTube ดูซึ่งเราไม่ได้เป็นเพื่อนที่รู้จักส่วนตัวแต่เป็นเพื่อนในโซเชียล มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยากถ้าใครกลัวการออนไลน์มันไม่ได้ยากทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้จียอนไม่ย้วยจียอนตัวบางมากจียอนเก่งมากนะคะสุดยอดมากคือสาวโบตาพีสุดยอดทุกคนสวยขึ้นทุกคน ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่หญิงแล้วแม่หนูตัดมดลูกแม่หนูไม่มีฮอร์โมนแม่หนูตัดมดลูกไปใช่ไหมสองข้างไม่ใช่ข้างเดียวพี่จ๋าเขายังตัดข้างเดียวเนาะแม่ปุ้ยตัดของสองข้างโอ้โหแปรปรวนหมดวัยทองมาหมดซึมเศร้ามาหมดท้องอืดท้องเฟ้อแล้วแบบฟากเลือดมันเขาเรียกอะไรคนสมัยก่อนเขาจะเรียกเลือดมันทำดำดำดำหมดเลยตอนนี้นะแม่ปุ้ยกิน วันละ2แคปซูลมา6เดือน วันละ2แคปซูลมา6เดือนผิวลื่นมากหน้าใสมาก ทุกคนค่ะทุกคนค่ะจริง ส่วนมาก พลิกนิดเดียวนะทุกคนค่ะแม่ค้าออนไลน์พลิกนิดเดียวทุกคนที่คิดว่าฉันคือแม่ค้าออนไลน์ฉันเป็นลูกจ้างมันจะคนละอารมณ์ถ้าคิดว่าฉันคือลูกจ้างคือทำงานหมดไปวันๆใช่ไหม ฉันคือลูกจ้างอ่ะฉันทำงานแบบรับเงินเดือนอ่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าฉันเป็นเจ้าของธุรกิจปุ๊บนะ มันจะอีกโมเมนต์หนึ่งอีกความคิดหนึ่ง ทุกวันคุณจะต้องหาว่า อย่างเมื่อวานปุ้ยหาว่าฉันจะโพสต์ยังไง ให้ฉันปัง ก็ไปหา search เลยในภาพฝรั่ง อยู่ในหัวเพียบเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมจัดค่ะ แต่ต้องปลุกลูกมาถ่ายรูป เพราะว่าวิ่ง7วินาทีไม่ทัน <laughs> หรือไม่ก็ต้องไปหาที่ตั้งกล้องที่แบบเป็นรีโมท ต้องปลุกลูกมาถ่ายรูปให้แม่หน่อยแม่จะท่านี้ท่านี้ท่านี้ อยู่ในหัว แล้วอะไรอีกฟังเมื่อวานก็ไปฟังท่านประธานปุ๋ยมาว่าทำไมโบต้าพี <laughs> ต้องแบบได้ดูพี่ปุ้ย ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ได้จัดให้นะคะ อันนี้ปุ้ยจะมานำเสนอนะปุ้ยจะนำเสนอทีนี้ปุ้ยขอเข้าเรื่องนะอย่างเช่นอย่างในยุคนี้เป็นยุคข้าวยากหมากแพงคนจะคิดว่ายุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงขายอะไรก็ไม่ดีไม่จริงค่ะโปรตีนโบต้าพีขายดีทุกคน ขายดีทุกคนทุกคน นะทุกคน ทำอะไรก็ติดขัดไม่จริงค่ะแต่ปิยสมาทำไมปิยสมาขายได้ขายดีอะ มัน7วินาทีมัน7วินาทีมันจะทันไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองวิ่งอยู่นะอาจจะลื่นล้ม หัวแตกวันไหนก็คอยดูนะถ้าวันไหนลื่นล้มหัวแตก <laughs> เดี๋ยวจะมาโพสต์ให้ดูนะคะ ทีนี้ทำไมคุณถึงคิดว่าการขายช่วงอะไรนะทำไมคุณถึงคิดว่าการขายออนไลน์ไม่ดี7วินาทีใช่ไหม7วินาทีใช่ไหม <laughs> บางคนเขาจะคิดว่า ไม่มีทางไหนที่ทำให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังมองไม่เห็นช่องทางทำทางรวยช่องที่2ก็คือออนไลน์ คือจริงๆอะการทำเงินให้เราอะมันมีหลายช่องทางมากๆมันมีหลายช่องทางมากๆจริงๆทุกคนจริงๆหลายช่องทางมากเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้น เรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง เราไม่เห็นแค่นี้ทีเนี้ยบางคนจะคิดว่าเฮ้ยฉันลงทุนเนี่ยแล้วมันจะได้กลับมาไหมดูปุ้ยสิ ปุ้ยลงทุนแค่โปรตีนกับกาแฟแต่สิ่งที่ปุ้ยได้กลับมาคอลลาเจน วิตามินซี ตอนนี้ก็จะรออะไรนะโกโก้แล้วปุ้ยก็มีเงินที่สต็อกทุกตัวสต็อกจาก20อะตอนเนี้ยปุ้ยได้100แล้วอะ เนี่ยดูปุ้ยสิคะดูปุ้ยสิคะ ดูปุ้ยสิคะ ปุ้ยทำได้ทุกคนก็ทำได้ นะคะไม่ต้อง ไปวัดกับคนที่ทำมา 3-4 ปีวัดว่าตัวเองวันนี้ฉันจะทำยังไงเพราะฉันเป็นเจ้าของธุรกิจฉันจะทำยังไงให้ฉันรวยจากตัวนี้ให้ได้แค่นี้เองง่ายมาก ง่ายมากแล้วก็มีแบบตอนนี้ มัน YouTube มันมีอะไรให้เราเรียนรู้ฟรีไม่ต้องไปเข้าเครื่องเข้าคอร์สเลย มีโทรศัพท์เครื่องเดียวโพสต์ไปเลยจ้ะโพสต์ไปเลยจ้ะตัวเองกับสินค้าโพสต์ไปเลยจ้ะ โพสต์ตั้งแต่วันนี้แหละยังไม่ต้องรอให้ตัวเองสวยหรอกโพสต์ตั้งแต่วันนี้เลย นะคะเอาให้สวยตั้งแต่วันนี้เลย3แคปไปเลยเพราะว่าเป็นประจำเดือนเป็นประจำเดือนมันจะเพลียคูณ2แล้วก็พัดอีก1เป็น4แคปวันนี้4แคปนะทุกคนขา เนี่ยในยุคนี้ยุค2021เนี่ยได้ยินเสียงตัดต้นไม้ปะ <laughs> เข้าสู่ยุคออนไลน์เต็มตัวแล้วนะ เห็นแม่ค้าตัวน้อยที่อยู่ประเทศลาวไหมเขายังขายออนไลน์เลย เราต้องขายบ้างนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทุกอย่างคือการลงทุนจริงปะ ทุกอย่างใช้เงินยาสระผมหมด ก็ไปซื้อใช้เงินไหมใช้เงินแล้วทำไมเราต้องรอแค่เงินเดือนทางเดียวเราต้องมีรายได้หลายทางโอ้โห สิวขึ้นตรงนี้เลยวันนี้วันรวย ทุกคนค่ะอ่ะง่ายๆเลยใครที่ซื้อลอตเตอรี่มันก็มีความหวังใช่ไหมซื้อหวยมีความหวังใช่ไหม หวังแค่15วันหวังทีใช่ไหมไม่เอาจ้า ของปุ้ยได้เงินทุกวัน เอาไหมคะได้เงินทุกวัน ทำยังไงให้ขายได้วันละ590ทำยังไงให้ขายได้วันละ590เนี่ย590เนี่ย1วัน1วัน590ถ้าเราขายได้30วันเราจะได้เงินเท่าไหร่เราจะได้เงิน 17,700 17,700 นะ แล้วพอเราซื้อไป เราไลฟ์สดเหมือนกันไลฟ์สดเหมือนกัน ออกกำลังกายเหมือนกันแต่งตัวสวยเหมือนกันหุ่นดีเหมือนกันแต่ ทุกคนค่ะถ้าคุณสต็อก20คุณได้กำไร161บาทต่อ1ซอง ทีนี้161บาทคูณ30วัน ได้ 4,830 อันนี้คือกำไรนะอันนี้คือกำไรนะถ้าขายได้30วัน 4,830 อ้าวแล้วถ้าคุณสต็อก50ล่ะ คุณจะได้กำไร215บาทต่อ1ซอง แล้วถ้าคุณขายได้30วันคุณจะได้เงิน 6,450 บาท แล้วถ้าคุณสต็อก100ล่ะ คุณสต็อก100คุณจะได้กำไร240บาท ต่อ1ซองคุณได้กำไร30วันคุณได้กำไร 7,200 ทุกคนค่ะกำไร 7,200 ลงทุน 9,000 กว่าบาท20ซองลงทุนเอ้ยไม่ใช่100ซองมันหลายหมื่นอะไร100ซองกี่หมื่นนะจำไม่ได้แล้วลืม นะคะ จะไปแล้วเหรอลูกจะไป แล้วใช่ปะโอเค8 โมงแล้วเนี่ยทุกคนค่ะ ฉีดยาเหรอ โอเค
<laughs> เท่าไหร่อะ
ขอฉีดยาโอเค เดี๋ยวปุ้ยจบไลฟ์ก่อนนะขอฉีดยาเหม็นยาแหละบ๊ายบาย อ๋อเรายังพูดไม่จบใช่ไหมเรายังพูดไม่จบใช่ไหมอ่ะเรายังไม่ไปเรายังไม่ไปนะคะทุกคนค่ะได้กำไรคือทุกคนค่ะทำงานเท่ากันทำงานเท่ากันแต่ได้กำไรต่างกันเลือกดูนะเลือกดูนะคะลงทุนลงแรงเสียเหงื่อเท่ากันแต่ได้กำไรต่างกันนะจะลงทุน5ซองตอนเดือนนี้มีโปร5ซอง 2,950 ใช่ไหม5ซองใช่ไหม นะคะ ดีมาก ดีมากจริงๆทำไมปุ้ยถึงเลือกแบรนด์นี้นะคะแล้วก็อยู่มา1ปีแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเราไม่ต้องไปเรียนรู้ถึงการตลาดเลยเราแค่เอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มที่เขาดูแลสุขภาพในกลุ่มที่ดูแลหุ่น ในกลุ่มที่ชอบอะไรที่เป็นออร์แกนิกธรรมชาติเนี่ยแค่นี้เองง่ายมาก แล้วสิ่งที่ได้มาคืออะไรเราสุขภาพดีด้วยหุ่นดีด้วย นะคะไปแล้วเดี๋ยวปุ้ยจบไลฟ์ก่อนนะ 8 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวไปทำต้องพาลูกไปเรียนออนไลน์แล้วก็ทำงานก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย